สวัสดีเช้าศุกร์วันที่ยี่สิบนะครับวันนี้สุดสัปดาห์แล้วครับ หลายคนก็กำลังจะได้หยุดงานเสาร์อาทิตย์ ก็วันนี้ตามเคยครับ จะมาผสมดอกฟักทองครับ วิธีผสมดอกยังไงให้ติด ให้ลูกไม่บิดไม่เบี้ยว อันดับแรกก็คือต้องมีเกสรตัวผู้ครับ ซึ่งที่สวนของผมนี่ ยังไม่บานสักดอกเลยครับก็ได้ไปเอาสวนข้างๆมาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้ จะมี ตะงอยขึ้นมางี้ นี่คือดอกตัวเมีย เวลาผสมก็คือ นี่ครับ แตะไปแตะให้รอบเลยนะครับ ดอกหนึ่งก็ผสมให้ ถ้าอยากให้ลูกใหญ่ก็ดอกต่อดอกไปเลย นี่ครับแตะให้รอบไปเลย ให้รอบเกสรครับ แตะให้รอบให้รอบให้รอบ แตะให้ครบ จะทำให้ลูกเขาไม่เบี้ยว ถ้าสมมติเราแตะฝั่งเดียวฝั่งนี้ไม่ติด มันก็จะเบี้ยว นี่ครับ ลักษณะ การผสมเกสร ของฟักทอง แตะแตะให้รอบ ประมาณอีกสองสามวันก็จะมาดูครับ ถ้าติดก็จะ ลูกก็ยังเขียวๆสดใสอยู่ แต่ถ้าออกเหลืองๆเหี่ยวๆนี่แสดงว่าไม่ติด ก็มาดูกันครับเมื่อวานที่ผสมไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะติดไม่ติดเพราะว่าเพิ่งผ่านมาแค่วันเดียว นี่ครับ ดอกที่ผสมไปแล้ว ถ้าผ่ามาเขาจะหุบอย่างนี้ แต่เราก็ยังไม่รู้ครับว่าติดไม่ติด ประมาณสักสามสี่วันเราจะรู้ว่าเขาติดไม่ติด นี่ครับ หนาแล้วครับ แต่ปัญหาก็เหมือนเดิมครับ เจอไวรัสไปสามสี่ตัวแล้ววันนี้ถอนทิ้ง นี่ครับถอนทิ้งไปแล้วนี่ หนักใจเลยครับ ไม่รู้จะเหลือกี่ต้นต้องถอนทิ้งครับถึงปล่อยไปลูกเขาก็ไม่โต แถมยังไปติดต้นอื่นอีก นี่ครับเยอะวันนี้เป็นประมาณสักสามสิบสี่สิบดอก พรุ่งนี้ก็คงเป็นร้อยแล้วครับ เพราะที่สวน ดอกตัวผู้ที่สวน ของป้าข้างๆก็ หมดแล้ว เพราะว่าของเขา เป็นผลเกือบจะวายแล้ว เขาเกิดก่อนสักเดือนโอเคอยู่เขาปลูกไว้ตั้งนานแล้ว ไปอาศัยเก็บ ที่มันเหลือ จริงก็ดอกตัวผู้ก็ไม่สมบูรณ์หรอก แต่ก็ต้องเอามาเพราะว่ากลัวมันจะไม่ มันจะไม่ได้ผสมมันก็จะฟอ แม้จะผสมแล้วมันก็ยังอาจจะฟอได้ แต่ที่จริงก็ ถ้าไม่มีจริงๆก็ไม่ต้องผสมครับ เพราะว่าเขาจะ ติดต่อไป หมายถึงว่าลูกที่ติดเนี่ย ถ้าไม่ได้ผสมเขาก็จะสลัด แล้วก็ก็จะออกลูกใหม่มา ออกลูกใหม่มาตามยอดนี้นะครับ ก็อาจจะสลัดทิ้งเพราะว่าไม่มีผสม แต่ถ้าเราสามารถหาได้ครับหาดอกตัวผู้ได้ก็ หา <coughs> หามาผสมให้เขาหน่อย แต่ถ้าหาไม่ได้ก็รอ รอตัวผู้ ที่จะบาน นี่ครับ วันนี้ว่าฝนจะตกก็เลยไม่เห็นตก รอมาทั้งคืนสุดท้ายก็ไม่ตกครับร้อนเหมือนเดิม นี่ครับยอดอวบจริงๆครับ ถ้าผสมลูกติดสักเท่ากำปั้นหรือสักโลเนี่ย ก็สามารถเด็ดยอดไปได้ครับ เราจะ มียอดไปกินได้ ตอนนี้เราก็เด็ดได้พวกแขนงนะครับยอดถ้าอยากจะกิน อย่างนี้เราแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เด็ด เราต้องรอเขาเป็นก่อนให้ติดก่อน แล้วก็เราจะ สะกิดยอดเขาออกนิดนึง เพื่อเขาไปเลี้ยงลูก นะครับตรงนี้หนาเลย ข้ามมาแล้วนะ ข้ามสีทันดอนมาแล้วครับนี่ หรือต้องระวังครับช่วงนี้ หนาเลยครับนี่ ถ้าสักติดลูกสักโลแล้วเนี่ย เดินไม่ได้ละ ฝั่งนี้ไม่เป็นกับแปลงเนี่ย ฝั่งนี้เป็นไปละ ก็ยังเห็นดอกสี เหลืองๆอยู่ ไม่มีแล้วครับไม่มีผสมแล้ว โอเคครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเราจะมาอัปเดตทุกวัน